ยังอยู่ในซีรีส์เรื่อง ปัจจัยบวกนะครับ แล้วก็ปัจจัยลบ ปัจจัยบวกทำให้ทุเรียนโตเร็วนะครับ แล้วก็ปัจจัยลบ ทำให้ทุเรียนโตช้า เราจะหลีกเลี่ยงนะครับ เราจะทำในสิ่งที่เป็นปัจจัยบวกทำให้ทุเรียนโตเร็วนะครับ วันนี้เป็นเรื่อง ง่ายๆเบสิกมากครับ แต่ว่าก็จะมีหลายคนพลาดเป็นประจำนะครับ สิ่งนี้นะครับจะทำให้ ทุเรียนเราชนะการเติบโตไปหนึ่งชุดใบนะครับหนึ่งชุดใบ นั่นก็คือเพลี้ยนะครับ จากต้นทุเรียนนี้นะครับ จากต้นทุเรียนนี้เดินปกติก็จะเหมือนปกตินะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเดินเข้าไปที่โคนต้นนะครับ สังเกตที่โคนต้นทุเรียนนะครับ คือไอตัวเพลี้ยเนี่ย แต่ก่อนเนี่ย อธิบายนิดนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับสำหรับคนที่ ไม่ชอบฟังยาวๆ แต่ว่าผมขออนุญาตพูดแล้วกันนะครับ สมัยที่ผมทำสวนทุเรียนใหม่ๆนะครับ เวลาเราดูเพลี้ยเราจะดูที่ใบนะครับ ดูที่ใบเดินดูใบเดินดูส่องเอามือถือไปส่องบ้างเอากล้องไปส่องบ้างนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมเวลาเดินดู สวนทุเรียนนะครับ ผมจะลงไปดูที่โคนต้น มากกว่านะครับ เห็นชัดเจนนะครับ เห็นชัดเจน ต้นสูงๆแบบนี้เราก็ส่องยากแล้วด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีใบ ยอดอ่อนทุเรียนนะครับ หล่น ผิดสังเกตนะครับ ที่โคนต้นทุเรียนแบบนี้นะครับ แล้วใบทุเรียนเหล่านั้นนะครับ โค้ง เป็นรูปพระจันทร์นะครับ โค้งเป็นรูปวงพระจันทร์นะครับ พระจันทร์เสี้ยวนะครับ พระจันทร์ ข้างขึ้นข้างแรมสองค่ำสามค่ำอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่ามันจะโค้งมาเป็นพระจันทร์แล้วก็ขอบมันไหม้สองข้างนะครับ อันนี้มันนานแล้วนะครับ ประมาณ อาทิตย์กว่าๆแล้วหลังจากเขาร่วงผมเพิ่งไปถ่ายนะครับ ถ้าเราเดินทุกวันเราจะเห็นมันชัดเจนจากใบทุเรียนที่ร่วงปกตินะครับก็จะเริ่มย่อยสลายสีเขาจะเปลี่ยนไปแล้วล่ะครับ ตัวที่ร่วงร่วงใหม่ๆ ก็จะมีสีเขียว อมน้ำตาลอะไรประมาณนี้ใหม่ๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจอแบบนี้นะครับ แสดงว่ามีเพลี้ยเข้า สวนทุเรียนเราแล้วนะครับสวนทุเรียนเราแล้วโดนเพลี้ยกินไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับตัวที่ทำให้ ยอดอ่อนทุเรียน ร่วงหนักๆนะครับ ก็จะมีเพลี้ยจั๊กจั่นฝอยนะครับ ที่จะร่วงลงมาเป็นยอด วงพระจันทร์แบบนี้นะครับ เพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยไฟก็ทำให้ชนะการเจริญเติบโตได้ด้วยนะครับเขาชอบกิน คอคอของยอดอ่อนเดี๋ยวไปผมพาไปดูกัน นี่นะครับ นี่เห็นเป็นยอดๆอยู่นี่นะครับร่วงลงมา เนี่ยมองขึ้นไปบนต้นจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นไหม้สองข้างนะครับอาจจะเป็นถ้าไหม้เยอะก็จะเป็นรูปวงพระจันทร์นะครับวงพระจันทร์ อันนี้เนี่ยเนี่ยครับอันนี้นี่ก็คือผม ฉีดยาไปแล้วนะครับฉีดยาไปแล้ว หายหมดแล้วนะครับเพลี้ยหายหมดแล้วเหลือแต่ร่องรอยที่เขากินอยู่นะครับผมพลาดอย่างหนักนะครับทั้งเพลี้ยทั้งหนอนสังเกตใบนะครับ ไอ้บอกง่ายๆนะครับว่าว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างยุ่งนะครับยุ่ง เหมือนเหตุผลเดียวกันที่ผมไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปนะครับแล้วก็ปล่อยปละละเลยสวนทุเรียนผมไปสักพักใหญ่ๆนะครับเนื่องจาก เอ่อ เมื่อปีที่แล้วนะครับคุณพ่อผม ไม่สบายนะครับไม่สบายป่วยเข้าโรงพยาบาลเกี่ยวกับเส้นเลือดสมองนะครับ แล้วพอออกจากโรงพยาบาลมาก็ ผมไม่อยากให้พ่อผมขับรถไกลๆนะครับขับ แถวบ้านในอำเภออะไรนี่ก็พอไปได้อยู่แต่ว่า ถ้าเกิดว่าข้ามต่างจังหวัดนะครับผมก็จะอาสาเป็นคนขับรถให้คุณพ่อนะครับก็จะ เยอะหน่อย <laughs> ธุระเยอะหน่อยนะครับพ่อธุระผมด้วยธุระอะไรด้วยนะครับก็จะทิ้งไปสักพักหนึ่งอันนี้ร่วงหนักนะครับ เอาคราวนี้มาว่ากันหนึ่งนะครับเพลี้ยจั๊กจั่นฝอยนะครับกินชัดเจนนะครับเป็นโค้งๆแบบนี้นะครับแล้วก็ร่วงลงมาครับนี่ครับเป็นยอดแบบนี้แล้วก็ร่วงลงมาสังเกตที่โคนต้นนะครับสังเกตที่โคนต้นแบบนี้นะครับถ้าเห็นที่ร่วงใหม่ๆแล้วก็เป็นโค้งๆแบบนี้นะครับปกติยอดอ่อนจะไม่ร่วงนะครับ มันจะมีร่วงอยู่ประมาณ สองสาม กรณีเอาวันนี้กรณีแรกไปก่อนนะครับร่วงลงมาแล้วก็เป็นโค้งๆไม่ขอบสองข้างนะครับเป็นวงพระจันทร์สองค่ำสามค่ำก็ว่าไปนะครับ เพลี้ยไฟนะครับเพลี้ยไฟก็ทำให้ยอดอ่อนร่วงได้เหมือนกันนะครับมันจะกินตรงคอเนี่ยครับ คอยอดอ่อนเนี่ยครับคอยอดอ่อนเนี่ย คอตรงนี้คอมันจะพับๆลงมาอันนี้พอได้ยาไปก็เริ่ม เริ่มชันขึ้นมาหน่อย <laughs> ดูหนอน ดูสภาพหนอนครับหนอนก็ทั้งหนอนทั้งเพลี้ยกินเยอะครับกินเยอะ กินกันยังบ่เบิดกระซังครับ ก็เท่าที่เราดูแลได้ครับเราก็มา ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขไปนะครับ สิ่งที่ผ่านไปแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับคราวนี้จะมาว่ากันว่าเมื่อเพลี้ยกินแล้วนะครับ เพลี้ย จักจั่นฝอยกับเพลี้ยไฟกินแล้วเนี่ย จะทำให้ทุเรียนมันเป็นแบบนี้นะครับเป็น เป็นกิ่งล้นๆแบบนี้นะครับอันตรายในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพลี้ยกินแล้ว ทิ้งเชื้อรา ผมก็เออจำซื้อมันบ่ได้ละครับแต่ว่า มันกินที่ยอดแล้วมันจะทำให้ทุเรียนเป็นก้านธูปนะครับ อาจจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้นะครับก็คือ ไม่ใช่ทุกครั้งที่เพลี้ยจั๊กจั่นฝอยกินยอดแล้วก็ทุเรียนจะเป็นก้านธูปนะครับ แต่ทุเรียนเป็นก้านธูป มี มีบางส่วนนะครับที่เกิดจากเพลี้ยจั๊กจั่นฝอยนะครับมันก็มีอีกหลายกรณีเหมือนกันนะครับทุเรียนก้านธูป โดยส่วนมากก็นี่แหละครับเพลี้ยจั๊กจั่นฝอยมันก็จะเป็นกิ่งโล้นๆแบบนี้นะครับ จะทำให้เราเสียยอดไปหนึ่งยอดนะครับยอดแทนที่มันจะคืบไปอีกประมาณหนึ่งฟุตนะครับทั้งยอดบนยอดข้าง เราก็จะเสียตรงนั้นไปนะครับเสียตรงนั้นไปใบมันก็จะน้อยด้วยแล้วเมื่อนานวันไปถ้าเรา ยังไม่รีบแก้ไขนะครับเมื่อใบเข่ามันถึงกำหนดร่วงนะครับจำได้ไหมว่าสามชุดใบมันจะร่วงนะครับใบเข่ามันจะเริ่มร่วงนะครับใบเข่าข้างในเริ่มร่วงออกมา ยอดข้างนอกก็โดนกิน อ่ะ เข้าเขาไหมเข้าเขาทุเรียนก้านธูปไหมทุเรียนมันจะไม่เหลือใบนะครับมันจะไม่เหลือใบนะครับ ใบใบเข่าเนี่ยมันหล่นเป็นปกติอยู่แล้วนะครับมันมีอายุของเขานะครับมีอายุของเขา เพื่อนบางคนอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับยังยังจำสภาพของ อยอดทุเรียนปกติไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปมาให้ดูเนาะนี่ครับไอเพลี้ยจั๊กจั่นฝอยกินครับนอนกินน้ำ นี่ครับยอดปกติมันต้องเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เป็นแบบไหน มียอดอยู่ทุกทุกง่ามใบเลยนะครับผมกระบุงยังตรงอันใบเข่ามันเนี่ยนะครับ ตรงซอกใบเข่านี่ทุกซอกเลยนะครับ มันก็จะมี ยอดขึ้นมานะครับยอดโตไปเรื่อยๆนะครับก็มีงามอีก ก็มียอดขึ้นมาตรงนั้นอีกนี่คือสภาพปกตินะครับอ่ะดูแล้วตัวนี้ไม่ปกตินะครับไม่ปกตินี่ครับมันก็จะเป็นโล้นๆแบบนี้นะครับ เป็นโล้นๆแบบนี้ถามว่ายอดที่ โดนทำลายไปนี่เขาจะมียอดใหม่ขึ้นมาไหมขึ้นนะครับขึ้นขึ้นเขาก็พยายามขึ้นอยู่เหมือนกันครับนี่มีเอ็น ตั้งเขี้ยวเล็กๆขึ้นมานี่ไม่นานก็จะเป็นตั้งปีเหมือนกันนะครับ ผมก็จะพยายามรักษานะครับรักษา แต่ว่าสภาพปกติควรจะเป็นแบบนี้นะครับ ควรจะเป็นแบบนี้ควรที่ไม่โดนกินนะครับเขาจะโตขึ้นไปอีกเขาจะยาวขึ้นไปอีก ฟุตหนึ่ง สี่สิบห้าเซนอะไรแบบนี้นะครับ อ่ามันเป็นเรื่องเบสิกมากนะครับสำหรับคนปลูกทุเรียนก็รู้เรื่องเพลี้ยอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ผมอยากให้ทำเป็นนิสัยนะครับเป็นรูทีนนะครับ อย่าได้ขาดนะครับอย่าได้ขาดขาดไม่ได้เลยนะครับเป็นเรื่อง เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆปลูกไว้กินเองก็มีแนวทาง เลือกที่ผมเคยทำคลิปให้แล้วนะครับอาจจะเป็น แบบหวานนะครับที่เป็นอิมิดาโกจีนะครับก็หวานก็ได้นะครับถ้าเพื่อนปลูกไว้กินเองแล้วก็ไปสายอินทรีย์สายอินทรีย์เลยก็ น้ำส้มควันไม้หรือว่าจะเป็นน้ำหมักอะไรของเพื่อนๆก็แล้วแต่แต่ว่าผมว่าอย่าให้ขาดนะครับอย่าให้ขาด ถามว่าน้ำส้มควันไม้หรือว่าน้ำหมักสายอินทรีย์ ใช้ได้ผล ดีไหม ก็ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ไม่ถึงกับใบสะอาดแบบนี้แล้วก็หายไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ ก็แต่ว่าเขาก็จะลดจำนวนลงเยอะเหมือนกันพอที่จะให้ยอดเขาเหลือนะครับ ยอดมันก็สิเหลือหลายขึ้นนะครับหลายขึ้น ก็มีบางส่วนโดนกินไปก็เป็นปกติของ แนวทางเกษตรอินทรีย์เขานะครับมันก็เป็นปกติแบบนั้นนะครับ คราวนี้เมื่อว่ากันว่าเมื่อ เมื่อเราเห็น ยอดร่วงแบบนี้แล้วนะครับมันมันหนักแล้วนะครับ มันหนักแล้ว มันเริ่มกินเยอะแล้วนะครับมันจะเข้าสภาพอันกิ่งโล้นแบบนี้นะครับ มันจะเข้าสภาพกิ่งโล้นๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากหลีกเลี่ยงนะครับอยากหลีกเลี่ยง ผมสังเกตมาหลายครั้งแล้วในสวนผมมันจะมีสัญญาณบ่งบอกอยู่นะครับว่าเพลี้ยลง ทุกวันนี้ก็ไม่ไม่เดินไม่ถึงโคนต้นผมก็รู้แล้วว่ามีเพลี้ยลงนะครับ ถ้าสวนผมเนี่ยให้น้ำปกตินะครับผมรู้ว่าให้สภาพน้ำปกติของผมเนี่ย ใบทุเรียนเขาควรจะสดชื่นนะครับควรจะตื่นควรจะกิ่งชูชันนะครับ กิ่งเบื้องนี้ขนาดมันหล่นๆนี่มันมันก็ยังชูขึ้นนะครับมันก็ยังชูขึ้นอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเพลี้ยลงผมสังเกตหลายครั้งแล้วนะครับแม้แต่กิ่งมันก็จะโค้งครับใบก็จะตก จริงผมไม่รู้ว่ามันทำไมนะครับมันอาจจะ ไอตัวเพลี้ยอาจจะโดดดูดกินน้ำเลี้ยงไปจน ไปเยอะครับมันก็คล้ายๆกับสภาพทุเรียนขาดน้ำขาดอาหารเหมือนกันครับ ว่าง่ายๆว่าถ้าผมให้น้ำแล้วนะครับให้น้ำปกติเหมือน งานประจำที่ผมเคยให้เหมือนงานรูทีนที่ผมเคยให้ให้ไปแล้วทุเรียนมันบ่สดชื่นนะครับ คอมันเป็นตกๆใบมันเป็นตกๆนะครับ ผมผมสันนิษฐานไว้แล้วล่ะครับว่าเพลี้ยลงแน่นอนครับ อีหลีอีหลีอันนี้อีหลีครับอีหลี เชื่อไม่เชื่อก็ลองสังเกตที่สวนท่านดูนะครับ อ่า step ต่อมานะครับก็คือเดินชมสวนถ้าเจอแบบนี้ก็ เป็นการยืนยันว่าเพลี้ยเริ่มลงแล้วนะครับอย่าให้มันถึงขนาดนี้นะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามันร่วงจริงๆเนี่ยมันเต็มพื้นไปหมดเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยเต็มแบบ เต็มทุกตารางนะครับเยอะครับเพราะว่าทุเรียนต้นใหญ่แล้วยอดเขาก็เยอะนะครับ พยายามรักษาไว้นะครับฉีดทุกๆทุกๆอ่า ไอ รอบใบนะครับตอนทุเรียนตั้งปีนะครับตั้งปี ว่าวตะกุกตะกังเนี่ยอันนี้แดด <laughs> ฝนนกก็เศร้าตกแดดแดดร้อนเนี่ยตอนเที่ยงก็เลยมาเทศคลิปนะครับเดี๋ยวบ่ายๆแดดร่มลมตกก็ไปสู่งานต่อนะครับ เอาเป็นว่าเรื่องเพี้ยนะครับเรื่องเพี้ยนะครับเพี้ยจักจั่นฝอยล่ะครับตัว ตัวสำคัญนะครับตัวสำคัญนะครับตัวสำคัญตัวสำคัญที่กินยอดนะครับเพี้ยจักจั่นฝอยแล้วก็ เพลี้ยไฟนะครับเพลี้ยไฟเพลี้ยไฟชอบกินคอมันนะครับ กินข้อมันโค้งๆแบบนี้ละครับนี่ เพลี้ยไฟก็เคยกินนะครับยอดนี้บอกบอกเลยแต่ว่าตอนนี้มันดีขึ้นแล้วมันเริ่มจะเงยขึ้นมาแล้วนะครับ ปกติมันต้องแบบนี้ครับนี่นี่มันต้องชี้แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเพิ่งหายเหมือนกันนะโดนกินไปเหมือนกันนะนี่ไอ้ ล่วงไปแล้วชุดหนึ่งนะครับตั้งเขี้ยวขึ้นมาใหม่นะครับตั้งเขี้ยวขึ้นมาทุเรียนผมก็มีพลังชีวิตไหลเลยเนาะ <laughs> ล้นแล้วก็ยังขึ้นอยากขึ้นไม่อีกอยู่เอา แล้วแต่เนี่ยครับสภาพปกติมันต้องเป็นแบบนี้ มันต้องชี้ชั่น ตรงแบบนี้นะครับที่ไม่โดนเพลี้ยเขาทำลายนะครับ ส่วนไรแดงนะครับไรแดงก็มันจะกินใบแก่นะครับพูดง่ายๆว่าถ้ามองเข้าไปแล้วเห็นเป็นใบมนๆนะครับใบมนๆใบคือเปื่อนแป้งนะครับ เหมือนแป้ง ใบเป็นมนๆนะครับเป็นมนๆเป็น เหมือนเหมือนกับมีผงแป้งอยู่ที่หน้าใบนะครับ ผมเคยอธิบายไปแล้วเนอกเรื่องว่าทำไมมันมี ผงแป้งอยู่ที่หน้าใบถ้าไรแดงลงอ้าวผมจะที่ พูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ไรแดงเนี่ยตั้งแต่เป็นไข่นะครับ จนถึงตัวเต็มวัยที่จะกินใบทุเรียนได้นะครับเขาจะลอกคราบถึงห้าครั้งนะครับ ห้าครั้งประมาณนี้นะครับห้าครั้ง แตกจากไข่กับสองครั้งแล้วนะครับ มันก็ไม่เชิงไข่นะมันออกจากไข่ครั้งแรกแล้วก็มา มีอะไรหุ้มอีกเหมือนลอกคราบอีกนะครับ แต่ก็ยังเป็นลักษณะของกลมๆอยู่เนาะผมก็เออว่าออกจากไข่สองครั้งนะครับแล้วก็ลอกคราบอีกสามครั้งนะครับ กว่าที่จะกินใบทุเรียนเราได้ แต่ว่าไอ้ตัวไรแดงเนี่ยมันเล็กนะครับมันเล็ก ไอ้คราบที่มันลอกมาเขาก็เลยเห็นเป็นแค่ขาวๆเหมือนเป็นผงแป้งผงฝุ่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเขากินไปแล้วนะครับเขากินไปแล้ว แล้วฉีดยาหายไปแล้วเขาจะเหลือลงเหลือร่องรอยนะครับใบเราจะเป็นจุดๆสีดำๆนะครับเป็นจุดๆเหมือนโดนอะไรทิ่มแทงนะครับก็ปากของไรแดงนั่นแหละครับทิ่มแทงนะครับทิ่มแทง ไรแดงกินใบแก่นะครับกินใบแก่ระวังถ้ายอดอ่อนไปแล้วใบแก่ไปตามก็จะลำบากครับ พูดถึงยานะคราวนี้ผมพูดถึงยาผมอยากให้ cover นะครับถ้าพูด เรื่องเพลี้ยแล้วผมก็อยากให้มันครอบคลุม ยา ทุกทุกยาทุกๆกลุ่มยานะครับ สามารถใช้ได้กับเพลี้ยทุกชนิดนะครับ บอกว่าบอกยังไงว่าเจ้าฉีดยายังก็ตามเพลี้ยทุกตัวก็ตายนะครับ เพลี้ยจั๊กจั่นฝอย เพลี้ยไฟ ไรแดง ก็ยาเดียวกันครับยาเดียวกัน ฉีดเขาก็ไปเหมือนกันครับก็ไปเหมือนกันก็ แต่ว่านะครับเราจะเริ่ม ใช้ยาเฉพาะตัวที่เก่งเป็น เพลี้ยเพลี้ยก็ต่อเมื่อเขาลงนะครับเขาลงตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แบบเยอะๆนะครับแบบเยอะๆถ้าบอกน้ำผมนะผมก็ว่าเพลี้ยจั๊กจั่นฝอยลง บ่อยนะครับเพลี้ยเพลี้ยจั๊กจั่นฝอยลงบ่อยก็ ไทอะมีท็อกแซมก็ได้ครับแป๊บหนึ่งผมเปิดหนังสือก่อนผมจดไว้ ไทอะมีท็อกแซมนะครับ แลมด้านะครับแลมด้า อิมิดาโคฟิดนี่ใช้ได้ดีนะครับอิมิดาโคฟิดนี้ ใช้ได้ดีเลยผมก็ติดในสวนผมผมใช้ประจำนะครับแต่ว่า ผมไม่อยากใช้บ่อยๆเพราะว่าผมกลัวเขาดื้อยาเหมือนกันทำไมผมชอบอิมิดาโคฟิดนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าไอ้ของสวนผมเนี่ยมันอาจจะ มีพืชแซมนะครับผมปลูกกันบกฮุงกับ กล้วยไส้นะครับเวลาที่เพลี้ยลงเพื่อนก็จะเห็นแบบนี้ครับหนอนกินด้วยนะครับ ตัวอิมิดาโคฟิดเนี่ยเขาเก่งเรื่องหนอนด้วยนะครับ กำจัดเพลี้ยได้แล้วก็กำจัดหนอนไปได้ในคราวเดียวนะครับถ้าเป็นตัวอื่นนี้ ก็ไม่ได้เก่งหนอนนะครับหนอนอาจจะ อาจจะหลงเหลือก็ยังจะกินต่ออยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นอิมิดาโคฟิดนะครับ ไปครับไป TikTok มันพูดคำคำนั้นไม่ได้นะครับเขาไอ้ทั้งทั้ง YouTube ทั้งโซเชียลทุกอย่างเนี่ยมันพูดคำเรื่อง ไอ้กำจัด หรือว่ายาฆ่าแมลงอะไรแบบนี้จะพูด ไม่ได้นะครับเขาจะเห็นเป็นเรื่องร้ายแรงนะครับ เป็นยาตัวเดียวกันกับอิมิดาโกจีนะครับอิมิดาอิมิดาโคฟิดชื่อมันนะครับแต่ว่า อิมิดาโกจีเป็นแบบโรยนะครับผมถึงแนะนำตัวนี้นะครับเพราะว่ามันป้องกันหนอนได้ดีนะครับ ฟิโฟนีนนะครับฟิโฟนีนก็ใช้ได้ดีนะครับ ฟิโนมูคาบนะครับก็ใช้ได้ดีครับใช้ได้ดี ถ้าให้ผมแนะนำก็จะเป็นสามตัวหลักก็คือไทอะมีท็อกแซมนะครับแลมด้าแล้วก็อิมิดาโคฟิดนะครับ เนื่องจากทุเรียนเล็กของเรานะครับตัวเพลี้ยที่เป็น ศัตรูตัวเด่นๆเลยก็จะเป็นเพลี้ยจั๊กจั่นฝอยนะครับ เพื่อนๆอาจจะบวก ตัวคุมไข่ไปด้วยนะครับบูโฟเฟซีนนะครับ อย่าลืมนะครับคุมไข่แต่ว่าคุมไข่ทุกวันนี้มันออกมาในรูปของ จับใบก็มีนะครับเพื่อนๆลองไปดูที่ร้านเคมีเกษตรก็คือเป็นสารจับใบนะครับแต่ว่ามีคุณสมบัติในการคุมไข่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ไวออยนะครับคนละตัวกันนะครับเป็น สารจับใบนี่แหละครับแต่ว่าเขามีคุณสมบัติในการคุมไข่ได้ด้วยนะครับ ผมว่าครอบคลุมแล้วเนาะ ก็คือคลิปนี้เนี่ยต่างมาเตือนนะครับว่าอย่าหลงอย่าลืมนะครับ เป็นประจำนะครับฉีดเป็นประจำนะครับถ้าท่านจะฉีด เป็นยอดใบเหมือนของผมท่านก็ทำทุเรียนให้ ฝึก ทำทุเรียนให้ออกเป็นชุดๆพร้อมกันทั้งสวนให้ได้นะครับท่านจะสบายเยอะเลยครับสบายไปจนถึงตอนเอาลูกเลยนะครับ ถ้าเกิดลูกมันมีไอ้ดอกมันมีหลายชุดใบมันมีหลายชุดมันเฮ็ดยากอีหลีครับ จะเพิ่มน้ำเอาชุดนั้นชุดนี้ก็จะร่วงนะแบบนี้นะครับหัดหัดหัดนะครับพยายามหัดทำให้เขาขึ้นพร้อมกันให้ได้แตกยอดพร้อมกันให้ได้นะครับ ลองดูครับมันมันมันง่ายขึ้นเยอะเลยชีวิตนะครับ แทนที่เราจะมาพูดว่าต้องฉีดยาทุกๆสิบห้าวันทุกๆยี่สิบวันนะครับ ชีวิตก็จะง่ายขึ้นเหมือนทุเรียนโตขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ หนึ่งรอบใบของเขาไปนู่นครับเกือบสองเดือนครับ สองเดือนสามเดือนพุ่นละครับก็กลายเป็นว่าผมเนี่ยสองสามเดือนฉีดทีนึงนะครับ จนบางเทื่อกับเผลอเผลอเลอผือลืมดูยอดนะครับว่าทุเรียนยอดมาแล้วนะครับกับค่าแต่ไปยากนะครับก็จะโดนกินแบบนี้แหละครับอันนี้ก็คือ <laughs> เป็น เป็นบทเรียนนะครับเป็นบทเรียน โอเคครับจบเรื่องเพียนะครับโอ้นิดนึงครับผมขอฝาก เพื่อนๆนะครับฝากเพื่อนๆเนี่ยครับว่าไอ้ หมู หักหมูแพงนะครับก็คือกันล่ะครับก็เหมือนกันชีวิตเหมือนผมเลยใช้ชีวิตวัยรุ่นมา พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วกับชีวิตวัยรุ่นนะครับก็ เข้าสู่บั้นปลายก็อยากทำไร่ทำสวนเหมือนกันก็กลับบ้านมาเหมือนกันนะครับ หมูหักหมูแพงนะครับเคยไปอยู่ภาคใต้นะครับ เคยไปอยู่ชุมพรนะครับตอนนี้กลับมา ทำสวนทุเรียน ที่บ้าน เหมือนผมนี่แหละครับก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับไปมาหาสู่กันอยู่ฝากกดติดตาม ช่องหมูผมนี่ด้วยครับ ตาเอบ้านโคกครับบ้านโคกบ้านผมนี่แหละครับบ้านหาโคกนะครับบ้านโคกเจริญ บ้านเดียวกันนี่ฝากฝากกดติดตามเพื่อนเป็นกำลังใจให้เพื่อน ผมด้วยนะครับหมูหักหมูแพงกันนะครับผม ผมขอฝากน้ำเด้อครับฝากฝากกดให้หมูผมเนี่ยครับเห็นมาโดนเติบแล้วมีผู้ติดตามอยู่สี่คนนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ